สวัสดีครับจากโปรมิตซู by คุณบีนะครับผมวันนี้ผมพามาดูตัวไททันนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยว โฟร์ wheel Auto นะครับผมเป็นตัวค้างสต็อกนะครับผม ก็ของโปรโมชั่นตัวนี้ก็จะมีส่วนลดที่เยอะพิเศษมากกว่าตัวที่ออกใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับเป็นออโต้เนาะ ก็ คอนเซปต์ของ Mitsubishi ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวค้างสต็อกนะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ กระจังน่าจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะฮะ นี่ตัวเก่าที่เราคุ้นเคยนะครับผม อันนี้จะเป็นไฟหน้านะฮะ โปรเทคเตอร์นะครับผม เนี่ยด้านหน้า มิติด้านข้างนะครับ ตัวล้อก็จะเป็นล้อกระทะนะครับผม ส่วนยางนี่ก็ใช้ได้ยาวๆนะฮะใช้ได้ยาวๆเลย รถก็มาถึงจอดยาวเลยนะฮะเป็นตัวค้างสต็อกเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะฮะตรงนี้นะฮะ มือเปิดก็จะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับ เปิดมาด้านในก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังนะฮะนี่ อ่าตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะฮะ โฟร์ wheel Auto นะครับผม ตัวนี้ฮะ ตัวจอก็จะเป็นตัวหนึ่งดินนะครับผมก็เสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงได้นะฮะตัวแอร์ก็จะเป็นปุ่มปรับประมาณนี้นะครับ คอนโซลก็คอนเซปต์ตัวเก่าก็จะประมาณนี้ครับ สวยนะฮะสวยใช้งานคุ้มค่านะฮะ กระจก ข้างก็จะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะฮะ ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับเยอะกว่าพิเศษนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้นะครับผม ตัวนี้ก็บริการส่งฟรีทำสัญญาฟรีนะฮะ นี่ฮะ นี่ ด้านท้ายก็ตัวเดิมนะครับจะประมาณนี้ครับผมมีตัวหิ้วตัวจับข้างหลังนะฮะแล้วก็พื้นหลังกระบะก็ลึกนะครับผมตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับหก สปีดเนาะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ นี่ฮะ ลูกค้าก็นำไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับบรรทุกของต่างๆนะฮะคุ้มค่ามากๆนะฮะ แล้วก็มีของเรื่องของโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมลูกค้าก็ทำสัญญาได้เลยนะฮะ จองทำสัญญาได้เลยแล้วก็ถ้าสัญญาผ่านก็บริการส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับผม นี่ฮะ พวงมาลัยก็จะเป็นตัวเก่านะครับเป็นแบบนี้ฮะ เลขไมล์อยู่ที่สิบห้ากิโลนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะฮะย้ำนะครับผมเป็นรถใหม่มือหนึ่งนะฮะไม่ได้เป็นรถมือสองนะ แต่ว่าเป็นตัวค้างสต็อกนะครับคุณลูกค้า อุปกรณ์ก็ครบๆเลยนะฮะ มีตัวของแถมให้อยู่ สิบห้า รายการนะครับผมก็มีพวกฟิล์มกันสาดอะไรพวกนี้นะฮะ สิบห้า รายการก็ครบๆเลยนะครับกระบะ liner นะฮะ ลูกค้าก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะฮะ แคมเปญก็ดอกเบี้ยนะครับผมก็ไม่แพงนะฮะดอกเบี้ยถูกเนาะ ส่วนส่วนลดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจจริงๆนะครับสามารถทักแชทแล้วก็ โทรสอบถามได้นะฮะเดี๋ยวผมจะคุยรายละเอียดของโปรโมชั่นให้นะครับผม ก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม